ช็อกปหมเมื่อกี้ตอนสุดท้ายคือช็อกปหมช็อกแล้วเปิดเป็นบ้าดิหลุดไปเลยใช่ปะเออดีอ่ะรักกลัวคือไม่ได้ตายเนอะแต่ช็อกเพราะว่ากลัวมากเห็นผีป้าอยากรู้เห็นร่างไงอะบุปลงมาข้างบนใช่ไหมใช่มันบุ๊บแบบโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจจะมองมันแบบุ๊บลงมาจังหวะเมื่อกี้คือดีมากเลยอ่ะแบบมาตอนไหนวะคนดูตกใจ เราก็ธรรมชาติดีไปทําคําพูดให้เข้ากับปากตัวเองใช่พูดเมื่อกี้ก็ไม่ผิดนะถ้าเราเล่นละครอยู่อะ่ะไม่ต้องหลุดเสียดายถ้าหลุดออกมานะถ้าไม่หลุดนะมันจะไปได้ได้ได,ได้เยอะกว่านี้็นธรรมชาติแล้วก็อาจจะมีคิดนิดหน่อยแต่มีจังหวะเซอร์ไพรส์ดีแล้วก็เลือกช้อยเลือกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดขยายตอนสน,นุกมากเลยเอออคนอนเซ็ตัวนี้มันมันันแบบเจ็บแต่มันในใจมันเหมือนมันกลัวอยู่นะนะอะไรว่าอะไรว่าอะไรว่ามันยังเก็บอยู่อะไรว่าอะไรว่า ใจใจกลัวแล้วแหละเออมันค่อยๆเห็นความกลัวเออเป็นคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจโอเคอเค,คนต่อไปก็บอกไปแล้วไงครับต้องไห่เข้ามาเลยะอยครั 惊了，对。